สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะเป็นลิปสติกใหม่ล่าสุดนะคะจาก 4U2 นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆกับลิปบาล์มที่มีสีนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ออกมาทั้งหมด 9 สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทาให้ดูกันทั้ง 9 สีเลยค่ะ ก็แท่งก็จะเป็นสีชมพูครีมๆอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สี จะมีทั้งชมพูมีทั้งส้มๆนูดๆน้ำตาลอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็นี่คือสีคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวแท่งจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีเขียนอยู่ตรงข้างๆด้วยนะคะว่า lip glam อ่ะเป็น lip glam นะคะ แท่งเขาจะหมุนเอานะคะ เหมือนลิปรุ่นอื่นๆของเขาเลย อุ้ยออกมามันไม่ได้นูดมากนะทุกคน สีมันมีความแบบชมพูมองไม่เห็นเลยอะแต่ว่าสีจริงๆเขาก็ดูน่ารักดีนะคะ เป็นลิปบาล์มค่ะ มันจะมีความชุ่มชื้นมันๆนิดนึงนะคะ สีน่ารักอะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูอมส้ม ต่อมาเป็นเบอร์ 02 นะคะ Candy Punch นะคะ สีคล้ายๆเบอร์ 1 เลย แต่ว่าจะมีความสีเหมือนจะส้มกว่าหน่อยนึง เบอร์ 3 นะคะ จะมีความส้มขึ้นมาอีก step หนึ่ง ต่อมาเบอร์ 04 นะคะ Destiny Brown สีนี้น่ารักมากค่ะ จะมีความเป็นสีส้มแล้วก็อมสีน้ำตาลนิดนึง อันนี้เบอร์ 5 นะคะ Tangerine Blush สีคล้ายๆกันไปหมดเลย อันนี้ว่ามันสีชมพูลงกว่าอันเมื่อกี้นิดนึง น่ารักดีอันนี้ มันก็มีความส้มนะ แต่มันชมพูด้วยอะ เบอร์ 6 นะคะ Secret Nude เบอร์ 6 อันนี้คือสีน่ารักมาก คือถ้านึกไม่ออกว่าจะทาสีไหนดี อยากให้สีแบบว่าดูธรรมชาติธรรมชาติเบอร์นี้สวยมาก ต่อมานะคะ เบอร์ 07 นะคะ Sweet Syrup นะคะ สีน่าจะมีความน้ำตาลม่วงๆอ่ะ อันนี้ก็จะมีความอมม่วงนิดๆนะคะ น่ารักมาก เบอร์ 8 นะคะ Celeb Red นะคะ เป็นสีออกแดง เบอร์ 9 นะคะ Candy Cherry ค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้ง 9 สีนะคะ ที่วางมาท้ายดูในวันนี้นะคะ เป็น lip glam นะคะจาก 4U2 นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จะเป็นลิปเนื้อบาล์มนะคะ ที่มีสีจะบอกว่าสีชัดมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราเช็ดไปแล้วมันยังมีสีอยู่นิดนึงด้วยนะคะ จะไม่ใช่เหมือนลิปกลอสที่แบบสีมันจะอ่อน อันนี้คือค่อนข้างที่จะมีสีชัดเลยนะคะสำหรับผิวเข้มแบบว่าเนี่ยทาได้ทุกสีนะคะ เน้นว่าทุกสีเลยนะคะ อย่างสีที่ดูแบบ ตรงนี้มันจะดูอ่อนๆนะจริงๆแล้วคือสีด้านในมันไม่ได้อ่อนขนาดนี้นะคะก็ยังไงอยากให้ลองดูก่อนนะเพราะว่าสีอาจจะไม่ได้เหมือนไปซะทีเดียวนะคะแต่ว่าก็จะเป็นโทนประมาณนี้อย่างเช่นอันนี้ออกม่วงๆหน่อยก็จะมีความเป็นโทนม่วงๆนะคะสีที่ว่าชอบที่สุดก็จะเป็นสี06กับ07อันนี้ว่าชอบมากเลย2สีเนี้ยน่ารักนะคะแล้วก็สีโทนส้มๆนะคะเป็นสี แรกๆอะประมาณ2หรือ3อะไรเงี้ยก็คือน่ารักดีนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบเลยแต่ว่าชอบสุดจะเป็น6กับ7นะคะเพราะว่ามีความแบบนูดๆทาแล้วมันสีแบบเบลอๆปากเหมือนสีเดียวกับปากเลยอะไรประมาณนี้นะคะเลิศอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นลิปไซส์ปกติของ 4u2 นะคะซึ่งไซส์ประมาณนี้ก็ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนะคะซึ่งก็แล้วแต่โปรโมชั่นด้วยยังไงก็แวะไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเพจของ 4u2 เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอประโยชน์ให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจลิปรุ่นนี้อยู่นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ